Taiwan Day four วันนี้เรามีไกด์นะคะทุกคน นี่เขาขับรถมารับเลย วันนี้เราจะนั่งรถเที่ยวนอกเมืองกันนะคะ แนะนำไกด์หน่อยค่ะ วันนี้ไกด์ที่พาเราเที่ยวชื่อว่าคุณหลุยนะคะ แต่ว่าเขาให้เราเรียกว่าอาหลุย อาหลุยพาเที่ยว ขับรถออกจากตัวเมืองไทเปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง ก็มาถึงที่นี่แล้ว เมืองท่าเรือทะเลชายฝั่ง ที่นี่คือเมืองจีหลงนะคะ และที่แรกที่เราฮิตมาถ่ายรูปกันคือท่าเรือหลากสีนี่เลยค่ะ พวกเรามาถึงกันประมาณ เก้าโมงนะคะ ส่วนใหญ่ร้านอาหารและคาเฟ่จะยังไม่เปิดนะคะ เขาจะเปิดสัก สิบเอ็ดโมง เราก็เดินเล่นไปก่อนนะคะ มีร้านนี้นะคะที่เปิดเช้าแล้วเขาย่างหอมมาก เหมือนลูกชิ้นปลาย่างเลยค่ะ อร่อยด้วย นี่ค่ะ ไกด์เราก็พาเดินเที่ยวนิดนึง แล้วก็ไม่มีอะไรแหละ เพราะว่าร้านมันยังไม่เปิด ไปที่อื่นต่อ ขับรถต่อมาอีกนิดนึงก็มาถึงที่นี่แล้วค่ะ เหอผิงไอซ์แลนด์ จีโอพาร์ค จ่ายค่าเข้าคนละหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดูธรรมชาติสวยๆริมทะเลกันค่ะ ถึงแลนด์มาร์คที่ถ่ายรูปแล้วค่ะทุกคน ศาลาริมหน้าผาสวยมาก
มาถ่ายตรงนั่งแล้วไหม
ถ่ายรูปกันสักพักเราก็ไปเดินรอบเกาะกันต่อนะคะ อากาศค่อนข้างร้อนพกร่มพกแว่นกันแดดมาด้วยนะคะ อาหลุยบอกว่าที่นี่มีสระว่ายน้ำธรรมชาติขนาดใหญ่ มีโซนตื้นให้เด็กเล่นแล้วก็โซนลึกให้ผู้ใหญ่เล่นนะคะ และยังมีบริการอาบน้ำจืดด้วย อันนี้เสียค่าบริการนะคะ อยู่ฝั่งตรงข้ามนี้เลย และบางสถานที่จะมีตราประทับให้นะคะ ถ้าใครมีสมุดก็อย่าลืมมาประทับกันนะคะ น่ารักมาก
ภูเขา